สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง YouTube อุ้มรู้ทันดวงค่ะ วันนี้นะคะอุ้มจะมาทำนายดวงของชาวราศีกันนะคะประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะดูสิว่าดวงความรักนะคะของชาวราศีกันนะคะเป็นอย่างไรบ้าง ก็ก่อนที่จะไปดูดวงฝากกด Subscribe นะคะกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อที่จะแจ้งเตือนนะคะเวลาที่มีคลิปต่อไปก็จะได้ดูก่อนใครนะคะอย่าลืมว่าการดูไพ่นะคะอาจจะมีการสลับฝั่งกันได้นะคะอืมแล้วก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเพราะว่าคนเราเนี่ยมีวันเดือนปีเกิดที่ไม่เหมือนกันนอกนอกนอกเหนือจากราศีที่ตรงกันเนี่ยมันจะมีปีมีวันวันที่แล้วก็พศซึ่งมันมีผลเกี่ยวกับเรื่องของดวงนะคะที่ทำให้ดวงของเราอ่ะเปลี่ยนและไม่เหมือนคนอื่นเหมือนกันนะคะก็ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวแบบละเอียดละเอียดนะคะก็ add ไลน์มาที่ a เอ็ม แปดเก้าแปดเก้า นะคะการดูดวงมีค่าครูนะคะก็จะมีหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะคะแล้วก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ อุ้มเน้นนะคะที่ดวง ตัวเลขนะคะไม่ได้เน้นไพ่ยิปซีนะคะการดูดวงส่วนตัวมีล่วงหน้าสิบสองปีและก็ดูย้อนหลังไปอีกสิบสองปีนะคะดูดวงคู่แท้คู่เทียมนะคะคู่หายนะคู่วิบากกรรมคุณมีกรรมต่อกันกี่ปีและเป็นคู่แท้กันกี่ปีคู่ผ่านไม่นับนะคะแล้วก็พลังงานความรักของเขาอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลกับเราเขารักเราไหมเขามีมือที่สามวันที่เท่าไหร่และดวงเกณฑ์การเลิกลากับเราเดือนอะไรและปีอะไรสามารถบอกได้หมดนะคะเพราะว่าวันเดือนปีเกิดคือ revision คือบาร์โค้ดนะคะสำหรับคนคนนั้นว่าในอดีตคุณเคยทำอะไรมาบ้างมีกรรมเรื่องอะไรต้องเกิดมาเพื่อที่จะชดใช้เรื่องอะไรดวงขึ้นปีไหนตัวเลขอะไรที่ดีสำหรับคุณและตัวเลขไหนหายนะสามารถบอกได้หมดเลยนะคะก็คือคอร์สเนี้ยเราเปิดสอนด้วยนะคะซึ่งไม่เหมือนกับโหราศาสตร์หรือการ ทำนายอื่นๆนะคะคอร์สราคาเต็มอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสอนดูดวงไพ่ก็คือคอร์สละ สองพัน นะคะใครสนใจ add ไลน์นะ ชาวราศีกันนะคะช่วงนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลง ในชีวิตคุณมากๆไพ่ Temperance เนี่ยถ้ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงด้วยโชคชะตาชะตากรรมบังคับบีบบังคับให้เปลี่ยนแปลงนั่นหมายความว่าคุณน่าจะกำลังมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือพยายามที่จะรื้อฟื้นปรับเปลี่ยนตัวเองจากสิ่งที่ดีไปสู่สิ่งที่เลวหรือจากสิ่งที่เลวมาสู่สิ่งที่ดีกำลังมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงพยายามที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะ ก็คุณมีความรู้สึกว่า คุณอาจจะรู้สึก ถึงใครบางคนนะคะ รู้สึกถึงใครบางคนแล้วก็คนคนนั้นนะคะน่าจะไม่ไม่ได้มีแค่คนเดียว <laughs> นะคะคนคนนั้นน่าจะมีประมาณสัก สองสาม คนนะคะซึ่งคุณเนี่ยมีความมั่นคงนะคะมีความมั่นคงกับความรัก ถ้าเป็นความรักครั้งเก่า คุณมีความมั่นคงกับเขาอาจจะคบกันมานานแล้วนะคะมีความมั่นคงคบกันมายาวนานนะคะ จนเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นตัวเป็นตนนะคะแล้วก็ค่อนข้างคุณทั้งคู่ค่อนข้างมีความต่างนะคะทีนี้เนี่ย คุณน่ะรู้สึกถึง เอ๊ะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณหรือเปล่าหรือว่า จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในคู่ของคุณหรือเปล่าคุณกำลังคิดและระแวงไม่ไว้ใจในสิ่งสิ่งนั้นนะคะ คุณอาจจะกำลังคบกับใครบางคนนะที่อาจจะเป็นม่ายนะคะหรือที่ผ่านมาเนี่ยคุณได้คบกับใครบางคนที่เป็นม่ายสวยรวยเสน่ห์ นะคะแล้วก็สามารถที่จะยืนด้วยลำแข้งตัวเองแล้วก็ต่อสู้ชีวิตด้วยตัวเองมีความสุขสบายโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีคู่ครองก็ได้นะคะ ในที่นี้เนี่ยคุณรู้สึกถึง การมีผลประโยชน์นะคะความรักครั้งนี้มันมีเรื่องของผลประโยชน์มีในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเป็นคนสวยเป็นคนหล่อนะคะแต่ว่าสถานะความรักทำไมอยู่ๆถึงรู้สึกเหมือนอ้าวอยากเป็นโสดทำไมถึงต้องอยู่กับการเลือกทำไมความรักถึงไม่เท่าเทียมกันเพราะว่าคนในที่นี้นะคะ ถ้าจะเป็นฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงก็ได้แต่ว่าจะเน้นไปที่ฝ่ายชายนะคะก็คือทางฝ่ายชายอาจจะเอาแต่ใจตัวเองนะคะรู้สึกเหมือนไม่ได้อยากผูกมัดกับเขารักเขาเพราะว่าเห็นแก่ประโยชน์เรื่องของการเงินของเขานะคะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการช่วยเหลือก็เป็นได้นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยความรักหลักๆของคุณเนี่ยก็น่าจะมาจากที่ทำงานหรือว่า คนที่เป็นครอบครัวของคุณเนี่ยค่อนข้างมีซิกเซนส์ดีนะคะแล้วเขาก็มีความมั่นคงและรักคุณนะคะแต่ทีนี้เนี่ยคุณอาจจะออกไปทำงานนะคะหรือว่าคุณอาจจะทำตัวแบบคล้ายๆเหมือนกับมีโลกใบที่สองหรือว่าหันหลังให้กันก็แล้วแต่ด้วยเพราะเหตุของการเงินนะคะการเงินเป็นหลักเลยคือการเงินมันฝืดเคือง ปัญหาของการเงินน่ะทำให้เป็นต้นเหตุของความรักได้นะคะมันเลยทำให้คุณนะคะและเขาเนี่ยห่างกันสักระยะหนึ่งคุณเดินออกมานะคะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาทั้งๆที่เหมือนรักอ่ะคุณรู้แหละว่าเฮ้ยเรารักกันนะอะไรประมาณนี้นะคะมันเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตนะคะที่หลังจากที่เดินออกมาแล้วนะคะบางครั้งคุณก็อยากจะกลับไป บางครั้งคุณก็ตัดสินใจไม่รู้จะแก้ไขปัญหาอย่างไร ก็บอกแล้วว่าความรักครั้งนี้มันเป็นเรื่องของสามดาบ มันมีเรื่องของการอกหัก มันมีเรื่องของอ่ะมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เป็นคนรักหลักนะคะที่คบกันมายาวนานนะคะ แล้วก็มีคนรักนะคะที่อ่ะเนี่ยที่เป็นม่ายหรือว่าเป็นมือที่สามเป็นคนที่สวยหล่อเด่นดังนะคะ คุณกำลังคิดเยอะเลยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วคุณนะอยากจะครอบครองใครบางคน แต่ไม่สามารถผูกมัดได้ แล้วก็อยากจะกลับไปหา คนรักเก่าๆของคุณ ก็รู้สึกเหมือนแบบทำใจไม่ได้ เพราะว่าคุณน่ะก็รู้สึกอยากครอบครองใครบางคนที่ซึ่งเป็นบุคคลที่สาม หรือว่าโลกใบที่สองของคุณนั่นเอง มันเลยทำให้ความรักครั้งนี้เป็นสามไม้ คือความรักมันไม่มั่นคง ความรักมันเปราะบางนะคะอ่ะแล้วสุดท้ายแล้วคุณจะเป็นยังไง คือความเปลี่ยนแปลงในที่นี้เนาะก็คือการอาจจะไปรื้อฟื้นความรักครั้งเก่าก็ได้ หรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะจากที่คนมีคู่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะดูซิว่าความความเปลี่ยนแปลงของคุณน่ะมันจะไปทางไหนนะคะ ชาวราศีกัน ความรักเดือนพฤศจิกาของคุณเป็นอย่างไร สรุปแล้วคุณยังไง ตอนนี้คุณคิดเยอะอยู่นะ คิดเยอะอยู่ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ อ่ะคุณอยากส่งข่าวหรือคุณอยากจะได้รับข่าวสารนะคะจากใครบางคน เหมือนเหมือนกับว่าคือคุณอยากจะกลับไปนะคะพยายามจะหาวิธีนะคะเพื่อที่จะไปหาคนรักเก่าไปหา The Empress คนที่คุณมีความมั่นคงกับเขาตั้งแต่แรกนะคะอุ้มบอกแล้วว่าคุณกำลังคิดเยอะนะคะแต่ว่าคุณน่ะดันไปหาพันธะเพิ่มมามัดตัวเองจนทำให้ออกยากแต่ว่าตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณคิดและอยู่ในความรู้สึกอยู่ในหัวสมองเนี่ยว่าฉันจะต้อง ส่งข่าวฉันจะต้องส่งข้อความฉันกำลังหาวิธีแก้ไขว่าเอ๊ะฉันจะทำยังไงนะฉันถึงจะได้กลับไปอยู่ในสถานภาพเดิมของครอบครัวจากที่เคยทำให้เขาเสียใจเป็นสามดาบมาแล้วนะคะแต่ว่า ไพ่จัสมินนะบ่งบอกว่าคุณจะต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนี้อยู่แล้วมันเป็นเรื่องของวิบากกรรมนะคะเป็นสิ่งที่คุณกระทำมาสิ่งที่ครอบครัวไม่สมบูรณ์ครอบครัวมีปัญหานั่นก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องของวิบากกรรมการเจ็บช้ำนะคะหรือว่าคุณทำให้เขาเจ็บช้ำหรือเขาทำให้คุณเจ็บช้ำนั่นก็เป็นเรื่องของวิบากกรรมนะคะความรักครั้งนี้นะคะอาจจะไม่ประสบผลสำเร็จการง้ออาจจะไม่สำเร็จนะคะเพราะว่ารากฐานความรักมันได้งอนแง่นและคนเคนมีการทิ้งเท ลดสถานะทำลายให้เจ็บนะคะสอง สี่ หก แปด แปดดาบแล้วก็ยังนิ่งแล้วพอจะไปคืนดีความรักมันไม่มั่นคงเขาไม่เชื่อใจคุณแล้วว่ามันเป็นสามดาบมันมีอะไรที่มันค้างคาใจมันเลยทำให้ความรักพังทลายอีกรอบหนึ่งนะคะหลังจากที่คุณคิดว่าคุณจะกลับไปคืนดีกับเขานะคะเนี่ยมันเป็นความรักทางเลือกแล้วเอาไงโลกใบที่สองของคุณน่ะ ยังไงคุณกำลังตัดสินใจอีกรอบหนึ่งนะคะว่า ความรักที่มั่นคงที่คุณคิดว่าเป็นเนื้อคู่กันกับ The Empress กับ The Emperor เนี่ยมันทิ้งกันไม่ขาดหรอกแต่ มันคุณกำลังตัดสินใจอ่ะเหมือนกำลังจะโดนพิพากษานะคะว่าสรุปแล้วเขาจะรับคุณไหมหรือว่าคุณจะเปลี่ยนไปจากอ่า The Empress จากคู่รักคู่แท้ของคุณเพื่อที่จะไปหา โลกใบที่สองของคุณซึ่งสวยหล่อแล้วคุณก็มีความรักแต่คุณก็รู้สึกว่า เอ๊ะแล้วคนรักเราเขาจะเอายังไงกับเราเขาต่อไปในอนาคตเขาจะคุยกับเราไหมเนี่ยอะไรประมาณนี้เนาะ เออด้วยโชคชะตาทำให้คุณรักนะคะแล้วก็หลงนะคะบุคคลที่สามนะคะ โอเคนะคะก็คือนะตอนนี้ถ้าคุณคิดที่จะไปคืนดีกับเมียเก่าผัวเก่าไม่ได้คืนดีแน่ๆอาจจะโดนบอกเลิกซ้ำสองอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะก็เลยทำให้คุณน่ะคือยังรู้สึกรักแล้วก็หลงมือที่สามนะคะหรือว่าสิ่งที่เป็นอยู่ซึ่งกำลังหลงไหลได้ปลื้มนั่นเองนะคะชาวราศีกันนะคะก็ขอให้นะคะความรักของชาวราศีกันนะคะโชคดีตัดสินใจในทางที่ถูกที่ควรวันนี้นะคะอุ้มขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย